สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ วันนี้พามาชมกระบะมือสองนะครับ กระบะมือสองที่ร้านช่างดำนะครับ อันนี้ไฮลักไมตี้เอ็กนะครับ ไมตี้ไมตี้ ไมตี้ภาษีขาดเกิน คันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน ครับ ตามสภาพ ห้าหมื่นแปดพันครับผม มาโทรมาพูดคุยกับ ช่างดำเลยนะครับ คันซีก็สวยครับ คันซี อันนี้ห้าหมื่นแปดพันครับ ตามสภาพภาษีขาดเกิน อืมน้ำปัด แบตก็ขึ้น น้ำมันก็ขึ้น ระบบไฟ ติดหมด เดี๋ยวติดเครื่องดูนะครับท่านผู้ชม โอ้ ตามสภาพนะครับ ตามสภาพ ไหนเนาะฝากระโปรงนี่บอก เครื่องติดง่ายนะครับ ไหนอ่ะ โอ้ อึ๊บ โอ้ อ่ะ โอ้ ลุงพรไม่ช่วยเลย ก็ตามสภาพนะครับท่านผู้ชม เครื่องติดง่ายอยู่ แบตใหม่ โอ้ เดี๋ยว ห้าหมื่นแปดนะครับ ภาษีขาดเกิน ใครสนใจก็ติดต่อมาหาพี่ดำเลยนะครับ ร้านช่างดำนะครับ นี่ โอ้ เครื่องติดนิ่มๆ กระจกข้างก็ อยู่ปัดน้ำฝน มีอยู่ข้างเดียว ภาษีขาดเกิน นี่มี แม็กซ์ไลเนอร์ด้วย อ่ะ ดูครับช่วงล่าง ก็ซีถือว่าโอเค ตามสภาพนะครับ ห้าหมื่นแปด โทรมาคุยกับร้านช่างดำเลยครับ คันนี้ ก็สภาพยางก็ ตามสภาพครับ ยางก็ โล้นๆหน่อย เดี๋ยวดูระบบไฟให้นะครับ ระบบไฟเดี๋ยวติดเครื่องไหมครับ แบตอ่อนไปหรือเปล่าครับ เดี๋ยวไฟติดไหม ไฟไม่รู้เขาเปิดตรงไหนครับ น่าจะไม่ติด ไม่ติดครับ อ่ะท่านใดสนใจก็มาเลยครับ มาเลยมาเลย ร้านช่างดำครับเบอร์โทรเดี๋ยว เอ่อเบอร์โทรเดี๋ยวใส่หน้าปกครับ ใส่ไว้หน้าปกนะครับ สนใจก็ติดต่อมาเลยนะครับ วีระดั้มแต่งจัดให้นะครับ อ่ะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ไม่จะได้ไม่พลาดรถถูกๆนะครับ รถถูกๆราคาโดนใจนะครับ สำหรับคนงบน้อยทุนน้อยนะครับ เดี๋ยวปิดฝากระโปรงก่อนครับ ลุงพลไม่ช่วยกันทำมาหากินเลยครับ โอ้ย อ่ะ ฝากด้วยครับ ไมตี้นะครับ แคปนะครับ ห้าหมื่นแปด โทรมาเลยครับ อ่ะ คลิปนี้เดี๋ยวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม